เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องให้บอสเข้าใจเอาลงไฟเลย บอสบอสเป็นคนพิมพ์
จังหวัดน่านก็ตามประกาศมาตรการจังหวัดนะคะ ก็ต้องมีการ สแกน คิว อาร์ Code น่านปลอดภัย แล้วก็ในกรณีที่สแกนเข้ามาแล้ว เราก็จะมีการติดตามข้อมูลนะคะ ในพื้นที่ที่จะต้องไปติดตามต่อว่า ไปในพื้นที่ไหนมีความเสี่ยงหรือไม่ในกรณีที่ถ้าเกิดว่ามีการสอบสวนโรค และในส่วนของการได้รับวัคซีนก็ตามเงื่อนไขที่ตามประกาศจังหวัดนะคะ อย่างน้อยก็ต้องได้รับวัคซีนครบสองเข็มนะคะ ตามชนิด แต่ละวัคซีนนะคะ หรือในกรณีที่ไม่ได้รับวัคซีนก็จะมีผลตรวจ เอ ที เค เอ่อ อย่างน้อย เอ่อ ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ก่อนที่จะเดินทางเข้าในจังหวัดน่านค่ะ
Two weeks अगाडि पनि गरेको।
तपाईँहरूले छिट भ्याक्सिन गरिसक्यो होइन नेपाल हुने बेला दुईटा होइन?
होइन, जोन
जुन जुलाई।
ถ้าเกินสิบสี่วันได้เข็มสุดท้ายนะ เกินสิบสี่วันก็ถือว่าโอเค
ได้ละได้ละ
ได้แล้วเนาะ
ต่างขาจังหวัดน่าน
มาถึงกี่โมงนี่อันเจ้าหานี่
อ่าผมมาถึงประมาณหกโมงกว่า
ครับผม
กลับเลยอ๋อครับผม
รับมาจากไหนครับ
มาจากหมอ ในช่วงเทศกาล ปีใหม่นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ทางท่านขนส่งจังหวัดน่านนะครับ ท่านสาชาติคำภูนะครับ ก็มอบหมายเจ้าหน้าที่สำนักงานขนส่งจังหวัดน่านนะครับ ผู้ตรวจการขนส่งนะครับ ในการอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนนะครับ ในการเดินทางครับ รวมถึงในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้รถโดยสารนะครับ โดยเฉพาะรถโดยสารประจำทางนะครับ ที่เดินทางออกจากสถานีขนส่งจังหวัดน่านนะครับ ทางผู้ตรวจการได้ตรวจความพร้อมของรถโดยสารนะครับ และพนักงานขับรถนะครับ แล้วก็ในส่วนของมาตรการโควิดด้วยนะครับ ทั้งนี้นะครับผู้โดยสารทุกคนนะครับจะต้องสวมหน้ากากอนามัยนะครับ รวมถึงในเรื่องของพนักงานขับรถทุกคนนะครับจะต้องตรวจวัดในเรื่องของแอลกอฮอล์เป็นศูนย์อยู่แล้วนะครับครับรวมถึงการติดตามในเรื่องของพฤติกรรมการขับรถและความเร็วของรถนะครับ ตรงนี้ติดตามผ่านระบบ จี พี เอส นะครับ เรามั่นใจในเรื่องของความปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
เนี่ย นะฮะ ก็ได้ ใช้ปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับซึ่งแน่นอนแล้วครับ นะ คนงวดเข้มข้นแน่นอนเพราะนั้นด่านตรวจมีเพียบ
เป็นไปด้วยความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ในส่วนของทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยรู้สึกว่าทุกท่านเนี่ยเป็นกำลังสำคัญเหมือนกันนะครับ อีก กลุ่มหนึ่งนะครับ ในการที่จะรณรงค์ให้ประชาชนที่ใช้ชีวิตนะครับอยู่
มาจากกรุงเทพมหานครนะคะ เราเริ่มปฏิบัติการตั้งแต่ หกนาฬิกา จากการตรวจ เอ ที เค ทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด ราย พบผลเป็นบวก หนึ่ง ราย ซึ่งเราได้ประสานกับทางหน่วยโรงพยาบาลน่าน รับไปตรวจต่อที่โรงพยาบาลในเรื่องของ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะ ซึ่งเป็นผู้เดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็มีการวางแผนว่าจะไปท่องเที่ยวในอำเภอบ่อเกลือนะคะก็ได้ส่งไปที่โรงพยาบาลน่าน ทั้งเพื่อนของเขาที่ เดินทางมาด้วยกันหนึ่งราย แต่ เพื่อนตรงนั้นเนี่ยผล เอ ที เค เป็นลบนะคะ แต่บังเอิญว่าเขาเป็นผู้สัมผัสและเดินทางมาด้วยกันนะคะ เป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดก็ให้ไปที่โรงพยาบาลน่านทั้งสองรายนะคะค่ะ ซึ่งในวันนี้ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดน่านร่วมกับโรงพยาบาลภูเพียง สำนักงานขนส่งจังหวัดน่าน แล้วก็หน่วยงานทางเทศบาลก็ได้ดำเนินการ มาตั้งจุดตรวจวันนี้เป็นวันแรก เริ่มวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมจนกระทั่งถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมนะคะ เราก็จะปฏิบัติการที่สถานีขนส่งจังหวัดน่าน แล้วก็ที่สนามบินน่านนครนะคะ ค่ะ